คนที่ไอคนอยากกินเนี่ยอยากกินแต่ไม่อยากต่อคิวแต่คนเนี้ยรับมาเข้าคิวให้ ขายคิว มันมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าบางคนน่ะไม่ได้อะไรหรอก อย่างเช่นมีคอนเสิร์ตดังๆมาเขากว้านซื้อบัตร100 ใบ แล้วเอาไปปล่อยขายต่อไอ้พวกนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแต่ว่าจมูกไวหูไว <laughs> เข้าใจไหม เวลาเราพูดถึง ทำไมพระคัมภีร์บอกว่าปัญญาดีกว่า ทอง ทำไมปัญญาจึงดีกว่าทอง ปัญญามันนำความมั่งคั่งมาพระคัมภีร์บอกว่าคนที่มีปัญญาใช่ไหม จะนำความมั่งคั่งมา จริงๆแล้วเนี่ยบางคนเขาไม่ได้มีอะไรเขาแค่มีสติปัญญามีโรงเรียนหนึ่งที่เชียงใหม่มันเป็นโรงเรียนคล้ายๆแบบสองภาษา แล้วเขาสร้างโรงเรียน เขาใช้ปัญญา เขาไม่ได้ใช้เงิน เขาก็ ทำโรงเรียนนะแล้วก็ผู้ปกครองทุกคนที่จะเอาลูกเข้าเรียนต้องเอาเงินมาร่วมลงทุน สมมติว่าอยากเอาลูกมาเรียนใช่ไหมคุณเอาเงินมา500,000เอามาลงแต่ว่าถ้าคุณลูกคุณจบแล้วนะออกเมื่อไหร่เนี่ยเราคืนให้ทันทีแค่เอาเงินมาวาง เหมือนเป็นเงินค้ำประกันตัว นะแต่ไม่ใช่เงินแป๊ะเจี๊ยะไม่ใช่เงินแบบว่าเอามาจ่ายนะคุณเอามาแต่ช่วงเวลาที่คุณลูกคุณเรียนอยู่เนี่ยคุณไม่ได้ดอกเบี้ย แล้วเราก็เห็นรถเบนซ์รถ BM รถอะไรต่างๆเอาลูกมาเรียนเต็มเลย แต่โรงเรียนมันหรูมากเข้าใจไหมเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้เงินตัวเองเขาใช้เงินคนอื่น เขาจะเริ่มต้นมีเงินส่วนหนึ่งแต่ว่าเขาเอาเงินจากคนที่มาโรงเรียนเนี่ยหลังจากโฆษณาเสร็จแล้วก็คนมาสมัครเรียนมาโรงเรียนมีบางคนแค่ขายฝันนะ แล้วก็คนก็เอาเงินมาลงใช่ไหม ถ้าคนละ500,000สมมติว่ามีเด็ก500คนได้เท่าไหร่ ฮะ ถ้า500คนเนี่ย ลงคนละ500,000เนี่ยเท่าไหร่ แต่กว่าเด็กมันจะเรียนเนี่ยกว่าจะจบตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 เนี่ย6 ปีอะ เงินมาอยู่ที่เนี่ยเขาไม่ต้องกู้เงินเขามีเงินบริหารทำคอมพิวเตอร์ทำอะไรต่างๆแต่ว่าอันนี้เขาเรียกว่าเหมือน จับเสือมือเปล่า คนบางคนไม่ได้ทำอะไรนะเขาแค่มีไอเดีย มีความคิดเขาจับแพะชนแกะ เท่านั้นเอง มีพวกแบบนายหน้าขายบ้านอสังหาใช่ไหม ไอคนอยากขายก็เอามาลงไอคนอยากซื้อก็มาหาเขาเป็นคนกลาง นะ คุณขายได้ไม่ได้ผมได้อยู่แล้วไอคนนี้เข้ามาฝากขายเขาก็ได้ตังค์แล้วคุณขายได้ไม่ได้ผมก็ได้แล้ว <laughs> น้องเข้าใจไหม มันมีอะไรบางอย่างที่แบบเป็นสติปัญญาคนที่มีสติปัญญาเนี่ยใช้ปัญญา นะ ตอนที่ผมไปเรียนใช่ไหมมันมีห้องประชุมแล้วก็มันมีเก้าอี้วางเรียงเต็มเลย แล้วก็ พอดีว่าเราจะต้องการอยากจะ ให้มันขยับขึ้นมาข้างหน้า อีกสักหน่อยหนึ่งนะ เพื่อนผมก็ขยับใหญ่เลยขยับใหญ่บอกเฮ้ยไม่ต้องขยับขยับทำไมเราเอาแถวสุดท้ายแถวเดียว มาไว้ข้างหน้า การใช้แรงกับใช้ปัญญามันต่างกัน มันคิดได้ยังไงเนี่ย บอกก็ไม่ต้องคิดอะไรมากยกทำไมทุกตัวล่ะก็แค่เอาแถวสุดท้ายมาไว้ข้างหน้ามันก็ขยับมาหนึ่งแถวแล้ว บางครั้งเราไม่ได้ใช้ปัญญาใช่ไหมเราใช้แรง นะพอเราใช้แรงเนี่ยมันก็ กลายเป็นความยากลำบาก มันมีไอการลักน้ำที่เคยเห็นไหมที่แบบว่า ใช้แรงดูดของน้ำอ่ะ ก็คือเติมน้ำให้เต็ม แล้วก็เราต่อนะเขาเรียกว่าพญาแร้งใช่ไหม แล้วก็ไอตัวน้ำเนี่ยพอเราจุ่มลงไป ในบ่อพอเราเปิดน้ำปุ๊บมันก็จะดูดขึ้นมาแทน กฎของการดูดมันจะดูดขึ้นมาแทนที่ของมัน เขาก็สามารถมีน้ำใช้ตลอดโดยที่เขาไม่ต้องเติมน้ำ อันนี้เขาเรียกว่าใช้ปัญญา นะเคยเข้าใจหลักการไหม เวลาเราเอาน้ำลงไปใช่ไหมแล้วเราเปิดปุ๊บน้ำมันออกปุ๊บมันก็จะมีแรงดันดูดน้ำขึ้นมาเก็บ อย่างนี้ตลอดเขาเติมน้ำแค่ครั้งเดียว ข้างบนเท่านั้นและหลังจากนั้นไม่ต้องเติมเพราะมันจะดูดเองดูดจากในสระขึ้นมาเขาจะสามารถส่งน้ำไปตรงไหนเวลาเขาต่อท่อใช่ไหมเปิดให้มันกระจายไปรดน้ำต้นไม้มันก็จะดูดขึ้นมาเองแล้วมันก็จะไปความแรงของน้ำมาจากความสูง อะไรแบบนี้เป็นต้น ก็คือจริงๆแล้วพระเจ้าก็อนุญาตให้ทุกสถานการณ์เกิดขึ้น และ มันจะใช้สิ่งที่มาจากตัวเราคนที่ประสบความสำเร็จโดยส่วนใหญ่เลยนะ ก็คือคนที่มีแนวคิดเหมือนพระคัมภีร์ มีความคิดเหมือนพระเจ้าพระเจ้าเต็มด้วยความรัก ความเชื่อและความหวังนะ คนที่ประสบความสำเร็จโดยส่วนมากเขาจะมีความคิดที่ บวกต่อสถานการณ์บวกต่อ สถานการณ์ที่ไม่ดี เวลาอะไรต่างๆที่ไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องการสติปัญญาจากพระเจ้าเขาบอกว่าในสมัย ช่วงที่มีการแห้งแล้งในอเมริกา มันมีอยู่คนหนึ่งเขาปลูก เขาเรียกว่าปลูกเป็นฟาร์มถั่ว มีถั่วเขาปลูกถั่วแต่เวลานั้นเศรษฐกิจมันเงินเฟ้อแล้วก็ถั่วขายไม่ได้ แล้วก็ถ้าถั่วเราเก็บนานเนี่ยมันจะขึ้นรา มันจะเสีย เขาก็เลยมาหาพระเจ้าอธิษฐานพระเจ้าพระองค์เจ้าข้า คนซื้อก็ไม่มีถั่วก็จะเสียจะทำยังไง ในเวลานั้น ขณะที่เขาอธิษฐานอยู่เขาเห็นภาพเนย และเห็นภาพถั่ว เคยอะไรเนยถั่ว เขาก็เลยเอาเนยกับถั่วมาทำกลายเป็นเนยถั่ว เราเคยกินเนยถั่วของฝรั่งใช่ไหมไอเดียมันเริ่มต้นจากตรงนี้แหละเริ่มต้นจากวิกฤต และพระเจ้าให้ไอเดียเขามันก็เลยกลายเป็นเนยถั่ว เคยฟังเรื่อง KFC ไหมKFC เนี่ยเขาก็รับการสำแดงคล้ายๆแบบนี้แหละ เห็นสมุนไพรตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้มารวมกันแล้วก็มา ชุบไก่ทอดแล้วสุดท้ายกลายเป็นไก่ทอด KFC คือเวลา เขาบอกว่าในเศรษฐศาสตร์แล้ว demand กับ supply เป็นเรื่องสำคัญ แต่ใครที่จะชง demand กับ supply ให้มาตรงกันได้ <coughs> คือคนที่มีสติปัญญา ที่พระเจ้าประทานให้ เมื่อเราได้รับสติปัญญาจากพระเจ้าเนี่ยสติปัญญาจะช่วยให้ คือปัญหาเนี่ยหลายคนไม่ใช่ว่าไม่มีความสามารถ หลายคนไม่ใช่ว่าไม่มีดีหลายคนไม่ใช่ว่าไม่มีสิ่งที่คนอื่นต้องการแต่เราไม่รู้จะเอาสิ่งนี้ออกมายังไง นะแต่สติปัญญาที่พระเจ้าบอกว่าดีกว่าเงินทองเนี่ยคือสติปัญญาจะช่วยให้เรารู้ว่าเราจะเอาอะไรที่เรามี ออกมา ให้คนอื่น และบางครั้งมันไม่ใช่ว่าเราเก่งด้วยนะบางครั้งมันเป็นความบังเอิญ อย่างเช่นผมเนี่ยผมทำ TikTok ผมมีของประทานของผมก็คือการหนุนใจ เวลาผมจะเทศจะสอนอะไรมันจะหนุนใจตลอดถ้าผมเป็นของประทานการหนุนใจแต่ผมไม่รู้จะเอาไปใช้ยังไง วันหนึ่งนะแต่เขาทำคลิปให้ผมใช่ไหมตัดแล้วก็ทำซับไตเติลให้ โดยไม่ได้ตั้งใจก็คือเราก็ลองเอาไปลองลงดู แล้วก็ทีนี้จริงๆผมเป็นคนหนี TikTok ผมไม่ทำ TikTok เพราะว่าผมรู้สึกว่า TikTok มันจะกินพื้นที่ในโทรศัพท์เยอะ ก็ทำ YouTube ทำ Facebook ทำทุกอย่างแต่ไม่ทำ TikTok แต่วันนั้นพอดีมีคลิปที่แต่ทำมาให้ 2-3 อันก็เลยลองสมัคร TikTok เอาไปลง ปรากฏว่ามันดีมากเลย นะแล้วตอนแรกๆก็ ลงคลิปที่แต่ทำเนาะที่มันมีซับไตเติลให้ แต่ก็เลยลองก็ทางนั้นก็ลองตัดคลิปอื่นลงแบบไม่มีซับไตเติลเอาไปลง คลิปที่แต่ทำให้มีคนดูเป็นพันแต่คลิปที่ทำเองลงแบบไม่มีซับไตเติลมีคนดู20คน ไอเดียมันเจิดทันทีติ๊งตองติ๊งตอง <laughs> คือ คลิปที่จะรับการเปิดการมองเห็นคลิปที่จะคนจะเข้ามาดูต้องมีซับไตเติล เพราะว่าพอ คลิปเดียวกันที่ลงไปมีคนดู20คนพอใส่ซับไตเติลเข้าไปปุ๊บมีคนดูเพิ่มขึ้นเป็นพันคน เรารู้เลยว่าอ๋อการทำซับไตเติลเป็นหนึ่งใน การเปิดการมองเห็น และคนสนใจจะดูอะไรที่ มีซับไตเติล มากกว่าดูอะไรที่ใครเอามาพูดเฉยๆฉะนั้นนี่เหมือนกับพระเจ้านำพระเจ้าเปิดประตูพี่น้องเข้าใจไหมพระเจ้าให้เราเกิดความเข้าใจ แล้วเมื่อเราทำไปปุ๊บมันก็มีแอปขึ้นมาแอป CapCut ก็เลยลองไปทำ CapCut เอา CapCut มันง่ายมากเลยนะมันทำให้เองเลย เมื่อก่อนเวลาผมทำคลิปอะความยากมันก็คือว่าต้องมานั่งพิมพ์แต่นี้ไม่เลยอันนี้มันกดปุ่มเดียวมันทำให้หมดเลยเสร็จเรียบร้อยเราแค่มาขยับมันให้มันโอเคเท่านั้น แล้วก็ใส่เพลง แล้วก็ลง นะผมสามารถทำคลิปหนึ่งใช้เวลาประมาณ5 นาทีเสร็จ แต่เมื่อก่อนอะทำเป็นชั่วโมงเลย ใช่ไหม เวลาที่พระเจ้าจะสนับสนุนเราบางทีมันจะมีเขาเรียกว่าถ้าเราจะเรียกความบังเอิญก็ไม่ใช่บังเอิญนะมันจะเป็นอะไรที่พระเจ้าพยายามจะเข้ามาแล้วก็ ช่วยเรา แล้วก็วันหนึ่งผมก็ไปดูคลิปของจัสตินบีเบอร์ก็ไม่ได้ตั้งใจก็คือมันดีมากเลยก็ตัดมาลง คลิปนั้นไปเป็นแสนเลยคนดู พอมีคลิปหนึ่งที่แบบมันไวรัลอ่ะ มันก็ทำให้เปิดการมองเห็นทำให้มีคนติดตามเราเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มันก็ยิ่งทำให้แบบมันดีขึ้น คลิปโดยส่วนใหญ่ที่แบบว่ามันทำให้คนติดตามเยอะขึ้นเป็นคลิปที่เราไม่คิดทั้งนั้นเลย แบบว่าเรารู้สึกโอเคแล้วก็มาลง แต่ไอ้ที่มันตั้งใจอ่ะไม่ดังไอ้ที่ไม่ตั้งใจมันดัง เราเข้าใจไหม บางทีเราไม่รู้ว่าพระเจ้าอยากจะช่วยเรา พระองค์อยากสนับสนุนเราแต่จุดที่สำคัญก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าเอ๊ะพระเจ้าจะใช้เราอะไร พระองค์จะให้เราเป็นพระพรในด้านไหนพระองค์จะ ยกชูเรายังไง บางทีเราจับจุดเจออย่างคนชื่อพอเนี่ยเขาจับจุดเจอว่าคนไม่อยากกินสารเคมีคนอยากกินอะไรที่มันเป็นธรรมชาติจากจุดนั้นอ่ะมันทำให้เขา หลุดจากจุดที่เขาแบบว่าเป็นคนธรรมดากลายเป็นคนที่แบบคนตาม นะพอเขาเริ่มประสบความสำเร็จใช่ไหมอายุน้อยร้อยล้านก็มาฉายพอมาฉายปุ๊บมันยิ่งปูฐานให้เขาที่เขาจะทำ พอเขามาสอนเรื่องการเงินปุ๊บคนสนใจฟัง สอนเรื่องประสบความสำเร็จคนสนใจฟังเพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ผ่านการยอมรับ พี่น้องเข้าใจไหมฉะนั้นเราต้องเจอตัวเองให้ได้ก่อน พระเจ้าเนี่ยพระองค์ได้ใส่สิ่งนี้ให้กับเราตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว บางคนเนี่ยจากแสวงหาความสำเร็จว่าเราจะ พระเจ้าจะอวยพรเราได้ยังไงอันแรกเลยต้องอธิษฐาน พระเจ้าขอพระองค์อวยพรลูกอันที่สองขอพระเจ้าให้ค้นพบว่าอะไรคือสิ่งที่มีค่าที่อยู่ในตัวเราที่พระเจ้าใส่ให้ ถ้าเราไม่ค้นพบอ่ะ เราประสบความสำเร็จยากเพราะว่าพระเจ้าได้ใส่อะไรบางอย่างไว้อยู่แล้วในตัวเรา ที่คนอื่นไม่มี นะ และถ้าเราค้นพบสิ่งนี้และเราค้นพบว่ามีความต้องการอะไรและเรามีอะไรและเอามารวมกันได้ นะถ้ามันมาเจอกันโอกาสมา มันจะประสบความสำเร็จ ทำไมเราถึงพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าคนที่ไม่เชื่อใช้สติปัญญามากกว่าลูกของพระเจ้าอีก เพราะบางทีพอเราเป็นคริสเตียนเราก็คิดว่าเดี๋ยวพระเจ้าจะนำเราไปแม้ทางจะยากเพียงไรเราไม่ทำอะไรเลยไม่เราต้องทำในส่วนของเราอธิษฐานพระเจ้า ลูกมีอะไร ลูกต้องทำอะไร รู้ไหมทุกวันนี้มีคนหาเงินจากแค่แบบโทรศัพท์เครื่องเดียว บางคนหาเงินเป็นแสนเป็นล้านนะจากโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวเองไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ที่บ้านใช้โทรศัพท์เท่านั้น แสดงว่าทุกวันนี้เงินหาง่ายขึ้น เรา worldwide ได้มากขึ้น นะเราสามารถทำอะไรได้มากขึ้น เพียงแต่ว่าเราต้องค้นพบว่าพระเจ้าอยากให้เราทำอะไร นะ เราสามารถเกิดผลมากได้ มันมีหลายอย่าง ในกระแสสังคมสมัยนี้ใช่ไหม เขาบอกว่า AI เนี่ยเข้ามาช่วยเราเยอะเลย ผมทำคลิปเนี่ยผมใช้ AI นะ AI เข้ามาช่วยจัดการแปลให้ โดยที่ไม่ได้ทำ AI เข้ามาช่วยจับเสียงให้ ผมก็แค่มาแก้บางคำนะครับ บางคำมันฟังแล้วมันพิมพ์ผิดเราก็ต้องมาแก้มันแค่นั้นเอง แต่ว่าโดยส่วนมาก สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันพัฒนามากขึ้นเมื่อมี AI ตอนนี้มีคลิปที่เป็นการ์ตูนใช่ไหม บางคนบอกว่าไม่อยากจะโชว์หน้า ก็มันเป็นการ์ตูนร้องเพลงก็ได้พอใส่แอปปุ๊บมันเป็นการ์ตูนร้องเพลง ตัดแล้วก็ทำซับไตเติลลงอะไรแบบนี้ก็ได้ พี่น้องมีอะไรหลายอย่างที่เราสามารถจะแบบก้าวไปข้างหน้า นะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องอธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้า นะพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยง แกะ เลี้ยงแบบไหนเลี้ยงแกะ ฮะ ใส่ใจ ฮะ ทำไมพระคัมภีร์บอกพระเจ้าเลี้ยงดูเราดุจเลี้ยงแกะรู้ไหม พระคัมภีร์บอกว่า ผู้เลี้ยงแกะนำแกะไป ด้วยอะไร ผู้เลี้ยงแกะนำแกะไปด้วยอะไร เสียงครับถูกต้องเสียงพระเจ้าจะนำเราไปถ้าเราตามเสียงพระเจ้าไปสุดท้ายเราจะไปที่ ทุ่งหญ้าเขียวสด เราทุ่งหญ้าเขียวสดคือความอุดมสมบูรณ์ พระเจ้าจะนำเราไปถึงความอุดมสมบูรณ์เมื่อเราฟัง เสียงของพระเจ้า เมื่อเรารู้ว่าเราควรจะไปทางไหน คนไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยเขาก็แสวงหาสติปัญญานะเขาอาจจะไม่รู้จักพระเจ้าแต่เขารู้ว่าสติปัญญาจะช่วยได้ สติปัญญาจะนำไปในสิ่งที่ดีได้ และเราต้องขอนะเมื่อกี้เราคุยกันอ่ะเราช่วยกัน มีใครว่ามีใครบอกว่าผมมีอะไรตอนนี้ใครบอกว่าฉันมีอะไรอ่ะทีละคน เชิญใครก่อน เอา
มีความสวยกับ เสียงร้องเพลงค่ะ
มีความสวยกับเสียงร้องเพลง ถ้ามีความสวยกับเสียงร้องเพลงเราจะทำอะไร
ทำ TikTok
ทำ TikTok ไปร้องเพลง รู้ไหมมีบางคนดีดกีตาร์เปล่าๆเนี่ยนะร้องเพลงนะโหคนตามเป็นแบบหลายแสนเลยนะ เราไม่รู้ คนอื่นครับ มีอะไรครับ เอาแต่มีอะไร แต่หญิงก่อนแต่หญิงก่อน ฮะ มีอะไร
คิดว่า
อะไรนะ มีระเบียบ ทำอาหาร รู้ไหมมีคนมีคลิปอะทำอาหารตอนที่เขาทำอาหารที่บ้านอะเขาก็แค่ตั้งกล้องแล้วก็พูดไปด้วยทำอาหารไปด้วย มีคนตามเป็นแสนๆรู้ไหม อะไรนะ ฮะ เพราะว่ามันน่ากิน ถ้าเราเป็นคนทำอาหาร มีคลิปหนึ่งอ่ะคนตามเยอะมากเลยรู้ไหมเป็นอะไร เป็นฝรั่งรีวิวอาหารไทย ถ้าเราเป็นคนไทยมารีวิวอาหารไทยอ่ะไม่มีคนสนใจเท่าไหร่แต่ฝรั่งรีวิวอาหารไทยไปกินอาหารไทยแล้วก็พูดนู่นพูดนี่แล้วก็โจโหมัน worldwide มากเลยมันไปทั่วโลกเลย นะถ้ายิ่งเขาพูดภาษาไทยหรือเขาพูดเป็นฝรั่งแต่มีซับไตเติลไทยอะไรเงี้ยมันแบบไป อะไรที่มันแบบว่า แปลก นะอย่างบางคนเนี่ยเขา ผมมีคลิปหนึ่ง เป็น ผมเพิ่งดูล่าสุดเนี่ยเขาเป็นเจ้าของ ร้านโต๊ะจีน แล้วเขาก็มาบอกว่าคุณอยากจะสั่งโต๊ะจีนที่หนึ่งจากเซเว่นได้ไหม ได้ไหม เขาบอกว่าได้เขาเข้าไปเซเว่นไปหยิบปลาแห้งหยิบปลาหมึกแห้งหยิบอะไรอ่ะ น้ำพริกเผาหยิบน้ำจิ้มซีฟู้ดหยิบอะไรมาแล้วเขาเทใส่อันนี้เท่านี้เท่านี้ผสมปุ๊บออกมามันกลายเป็นยำสามกรอบ ยำสามกรอบได้โต๊ะจีนจากเซเว่น เขาสอนว่าทำยังไงอยากกินโต๊ะจีนอยากกินยำสามกรอบอ่ะ ทำอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเฮ้ยเป็นไอเดีย ถามว่าถ้าคนแชร์ไอ้โต๊ะจีนเขาจะดัง เข้าใจไหมเป็นโต๊ะจีนที่ดังเพราะว่ามีคนแชร์แชร์แชร์เฮ้ยทำได้ทำได้บางคนแบบโอ๊ยไอเดียนี้ดีไอเดียนี้ดีอะไรเงี้ยแชร์ อะไรก็ตามเขาบอกว่าเมื่อเราทำอะไรต่างๆแล้ว คนน่ะแชร์คนพูดถึง นะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ TikTok หลักการ TikTok คือถ้ามีคนเข้ามาตอบโต้มีคนคอมเมนต์มีคนแชร์มันจะยิ่งเป็นไวรัลไกลไปไกลมากขึ้น ฉะนั้น เราต้องอธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้าทุกวันนี้นะให้เริ่มต้นเลยพระองค์เจ้าข้าขอสติปัญญาที่พระองค์จะให้ข้าพระองค์ใช้สิ่งที่พระเจ้าให้ เพื่อที่จะเกิดผล เราอย่าไปคิดถึงเรื่องเงินอย่างเดียวนะบางทีบางคนไม่ได้เกิดผลเรื่องเงินแต่เกิดผลเรื่องอิทธิพล นะอิทธิพลเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า บางทีสติปัญญาของเราอันนึงที่เราลงไปเนี่ยมันไปแตะหลายคนนะเห็นว่าแต่บอกว่าหนูมีความสวยหนูมีทำอาหาร อร่อยด้วยอะไรเงี้ย อาจจะตั้งกล้องนะแค่ตั้งกล้องทำอาหารผัดตั้งไฟต้องมีไฟหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันจะได้ดูแบบไม่มืดใช่ไหมผัดอาหารเราต้องกินอยู่แล้ว เราต้องกินทุกวันอยู่แล้วเราก็แค่ทำอาหารแล้วก็ตั้งกล้องแล้วก็ลงอะไรเงี้ย ทุกวันนี้มันง่ายทำซับไตเติลใส่ซะอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่อะไรยากอ่ะคนอื่นมีใครแต่ชายมีอะไรไหมครับ เรารู้สึกหรือคนอื่นก็ได้บอก ยัง อะไรนะ หนึ่งหน้าหล่อสองเสียงเพราะสามเล่นดนตรีเก่ง เราต้องเอาสิ่งเราที่มีเด่นๆเนี่ยมาทำอะไรต้องขอพระเจ้าบางทีเราถ้าเราทำในสิ่งที่คนอื่นทำอยู่แล้วอาจจะมีการแข่งขันสูงบางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่พระเจ้าให้ไอเดียเรา มากกว่านั้นมีไหมคนอื่น อันริน
ก็จะเป็นการ นำเสนองานในการออกรูปแบบ ว่าถ้าเราจะเป็นยังไงก็จะให้มันดูดี ก็ใช้สายตาในการมองเขาว่า
รู้ไหมมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นเศรษฐีระดับ2ของเอเชีย เขาสอนเรื่องอะไรรู้ไหม เขาสอนเรื่องว่าเวลาพูดต้องมีสื่อแต่อย่ามีเยอะ เขาบอกว่าให้มีแค่ นิดหน่อยแต่ต้องมีสื่อ อันเนี้ยถูกเชิญมาสอนแบบพวกคนที่ present งานเชิญมาสอนนักธุรกิจเชิญมาสอนนักโฆษณานะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จ เขาบอกว่าเราพูดอะแล้วคนติดตามเรา 100% เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอันนี้อาจจะกลายเป็นงานหนึ่งก็ได้นะไม่แน่นะ present งานแล้วแบบคนแบบ ยอดวิว 100% อะไรแบบนี้ คนอื่นมีอะไรไหมครับ ฮะ
ชอบเตะบอลครับ
ชอบเตะบอล
แล้วก็ ครับแล้วก็เปิดร้าน ทำเสื้อแบบสกรีนเสื้อหรือว่า
สกินเสื้อ ก็ลองอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะช่วยเราที่เราจะพัฒนาตรงนี้ยังไงนะ รู้ไหมเพราะว่า เนื่องจากว่าความสามารถของเราเนี่ยมันมีคนที่มีเหมือนเราเยอะเหมือนกัน แต่ใครที่ไปตอบโจทย์คนอื่น นะความสามารถที่เรามีเนี่ยมันก็มีคนที่มีเหมือนเราเหมือนกัน ครั้งหนึ่งผมเห็นคนหนึ่งที่เป็น นักเดาะบอลเคยได้ยินไหมเป็นเกาหลี เขาเดาะบอลแล้วเป็นพยานเรื่องพระเจ้าคือเขาเดาะบอลไปเรื่อยๆเดาะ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 นี่คือความสามารถของเขาแต่คนฟังเพราะอะไร ฟังเพราะความสามารถ ที่เขามีไอการเป็นพยานกับการมาเดาะบอลนี่มันเกี่ยวข้องไงครับไม่รู้แต่เพราะว่าเขาเดาะบอลน่ะเดาะบอลแล้วเล่าเรื่องพระเจ้าไปเรื่อยๆคนสนใจฟัง คนสนใจฟัง มีอะไรบางอย่างในชีวิตของเราที่เราค้นให้พบและ ต้องเข้าใจนะ demand supply demand คือความต้องการ supply คือคนที่จะให้ถ้าคนที่ supply มีเยอะแต่ demand มีน้อย เราจะกลายเป็นคนหนึ่งที่อาจจะไม่ต้องสนใจก็ได้แต่ว่าถ้า demand มีเยอะแต่ supply มีน้อยคือเรามีอะไรที่คนอื่นไม่มี คือสิ่งที่คนอื่นทำประสบความสำเร็จเราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้เพราะมันมีคนทำแล้ว แต่อะไรที่เรามีที่คนอื่นไม่มีเหมือนคนนั้นที่ชื่อพออ่ะเขาเพื่อนพ่อเขาพ่อเพื่อนเขาเป็นคนทำยาสมุนไพร แต่เขามีเงิน และเขามีไอเดีย และเขาได้สูตรมาและเขาทำแล้วก็ปัง ซึ่งไอยาสมุนไพรเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทยมานานแล้ว นะ ทุกวันนี้มีคนคิดค้นมณีแดงใช่ไหมมณีแดงคือยาที่กินแล้วไม่แก่ เพราะว่าเขาไปค้นพบว่าในโครโมโซมของเราเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่แบบว่ามันเสื่อมแล้วมันทำให้เราแก่ฉะนั้นไอ้ตัวนี้กินเข้าไปแล้วมันจะไปทำลายตรงเนี้ยให้มันไม่มีแล้วมันก็ไม่แก่ ตอนนี้มันก็มีอะไรบางอย่างที่มันแบบเข้ามา มากขึ้นมากขึ้นคือทำไมโทรศัพท์มือถือจึงฮิตมากคนทำมือถือเนี่ยรวยมากเลยเพราะอะไร เพราะว่ามันไม่เคยมีมาก่อนที่ทุกคนมีโทรศัพท์ติดตามตัว ใช่ไหม แล้ว คนเขารู้ว่าถ้าเขาขายมือถือแล้วมันเหมือนเดิมอ่ะคนจะไม่ซื้ออีกก็จะใช้เครื่องนั้นตลอดไปเขาก็เลย ทำใหม่ๆฟังก์ชันใหม่ๆอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมมันเหมือนกับเป็นการที่ทำให้เราต้องเปลี่ยน โทรศัพท์อย่างคนที่ใช้ iPhone ก็จะมี iOS ใหม่ๆมาเรื่อยๆถ้าเราไม่อัพใหม่เราก็ต้องใช้เครื่องนี้แล้วก็จะใช้ไม่ได้ สุดท้ายเราก็ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่อยู่ดี คนน่ะเขาก็คิดถึงว่าในอนาคตเขาจะ ทำอะไร เพื่อที่ให้เราซื้อของเขา ถึงแม้ว่ามันจะเป็น iPhone ที่ทำมาแล้วเขาก็ยังคิดว่าเขาจะทำยังไงที่เราจะต้องซื้อเครื่องใหม่ ที่จะไม่ใช้เครื่องเดิม เข้าใจไหม เขาคิดมากกว่าที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยที่ปกติ โอเคเราเบรก10 นาทีนะครับเดี๋ยวกลับมา